สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านวันนี้เรามาพบกับบทเรียนออนไลน์นะคะกับดิฉันนางสาวเย็นตนาบาตาสาวครูกศน.ตำบลบ้านปึกกศน.อำเภอเมืองชลบุรีวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและสิทธิมนุษยชนนะคะในรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองรหัสวิชาสเสือคควาย31002ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายถ้าเกิดนักศึกษาพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะคะ หัวข้อแรกนะคะความเป็นมาและสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญนะคะรัฐธรรมนูญที่นักศึกษาเคยได้ยินกันเนี่ยคะนักศึกษาพอทราบไหมคะว่าหมายความว่าอะไรวันนี้เรามาดูความหมายกันเลยนะคะรัฐธรรมนูญนะคะหมายถึงกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศนะคะว่าด้วยการจัดระเบียบการปกครองประเทศรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับแรกเกิดจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะเริ่มเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 โดยกลุ่มคนที่เรียกว่าคณะราษฎร สาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญนะคะก็คือกลุ่มผู้นำเห็นว่าหลักการและวิธีการของรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่นั้นไม่เหมาะสมรวมถึงผู้นำนะคะได้เกิดการแตกแยกกันเองสภาวะทางเศรษฐกิจเกิดการตกต่ำนะคะการเมืองสภาพทางสังคมและสถานการณ์นะคะจึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เหมาะสมค่ะ มีเหตุการณ์ตัวหนึ่งนะคะที่จะยกตัวอย่างก็คือเหตุการณ์เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2516 นะคะหรือที่เรียกกันว่าวันมหาวิปโยคนะคะวันมหาปิตินะคะเป็นเหตุการณ์นะคะปราบปรามผู้ประท้วงบริเวณพระบรมมหาราชวังนะคะ และถนนราชดำเนินอย่างรุนแรงโดยรัฐบาลนะคะนายกรัฐมนตรีจอมพลถนอมกิติขจรนะคะจนมีผู้เสียชีวิตหลายสิบคนบาดเจ็บถึง800กว่าคนและมีผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมากการประท้วงนั้นนะคะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุหลายประการก็คือประเทศไทยนะคะได้อยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการของทหารนะคะมานานเกือบถึง15ปีจึงทำให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับพ.ศ. 2517 นะคะแล้วก็มีการเลือกตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยนะคะ ทหารและกองทัพนะคะมีการลดบทบาทที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมือง สาระสำคัญของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะก็คือในรูปแบบของรัฐนะคะประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้สังเกตไหมคะว่าแผนที่ของประเทศไทยจะเป็นรูปด้ามขวานนะคะก็คือจะแบ่งแยกราชอาณาจักรไม่ได้นะคะในส่วนของรูปแบบการปกครองนะคะก็คือจะปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะอำนาจอธิปไตยของรัฐนะคะก็จะมีอยู่3ประการก็คืออำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารอำนาจตุลาการ สิทธิเสรีภาพของชนชาวไทยนะคะ ต้องคำนึงถึงว่าชนชาวไทยเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์นะคะ หน้าที่ของชนชาวไทยทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย มีหน้าที่รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ บทบาทหน้าที่ขององค์กรตามรัฐธรรมนูญไทยนะคะ หรือว่าองค์กรอิสระนะคะ ของประเทศไทยของเราจะมีองค์กรอิสระอยู่ 5 องค์กรนะคะ มาเริ่มกันที่องค์กรแรกกันเลยนะคะ คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือที่เราได้ยินคุ้นหูกันว่ากกต.นะคะ คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือว่ากกต.นะคะเขาจะมีหน้าที่นะคะ จัดหรือดำเนินการให้มีการจัดการเลือกตั้ง ควบคุมดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ตัวที่2นะคะก็คือผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะมีหน้าที่เสนอแนะต่อหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีการปรับปรุงกฎหมายกฎข้อบังคับระเบียบหรือคำสั่งนะคะ หรือขั้นตอนการปฏิบัติงานใดๆ บรรดาที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมแก่ประชาชน แสวงหาข้อเท็จจริงเมื่อพบเห็นว่ามีผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมอันเนื่องมาจากการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัตินอกเหนือหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดิน ต่อมาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะ หรือที่เราได้ยินคุ้นหูกันว่าปปช.นะคะ ก็คือมีหน้าที่ไต่สวนและมีความเห็นกรณีกล่าวหาว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ หรือผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน เจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ใดมีพฤติการร่ำรวยผิดปกติ ทุจริตต่อหน้าที่ หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่ ใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายนะคะ รวมทั้งตรวจสอบและเปิดเผยผลการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินของบุคคลดังกล่าวด้วย ต่อมาคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ก็คือมีหน้าที่วางนโยบายกำหนดหลักเกณฑ์มาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดิน กำกับการตรวจเงินแผ่นดิน ให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐบาลค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ มีหน้าที่ตรวจสอบและรายงานข้อเท็จจริงที่ถูกต้องเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะ ในทุกกรณี บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและส่งผลต่อฐานะของประเทศในสังคมโลกนะคะ ก็คือการรับรองสิทธิ์ของชายและหญิงว่ามีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ก็คือแต่ก่อนนักศึกษาจะเห็นได้ว่าผู้ชายจะมีสิทธิ์มากกว่าผู้หญิง แต่ว่าตอนนี้ก็คือให้ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ มีสิทธิ์เท่าเทียมกันค่ะ ความเสมอภาคในการบังคับใช้กฎหมายกับทุกคน ทุกคนย่อมได้รับความเสมอภาคในการใช้กฎหมายนะคะ อย่างเช่น ผู้ประกอบการเป็นผู้รับจ้าง หรือทุกคนที่มีประกันสังคมที่ทำงานเป็นลูกจ้างหรือนายจ้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็คือจะมีได้รับการคุ้มครองกฎหมาย การคุ้มครองแรงงาน รวมถึงถ้าเกิดว่านาย A กับนาย B ขับรถชนกัน ก็ต้องไปที่ ศาลยุติธรรม ก็คือให้ทุกคนได้รับการคุ้มครองทางด้านกฎหมายนะคะ ที่มาของรัฐบาลมีความเป็นไปเป็นมายังไงสามารถตรวจสอบได้ การตรวจสอบอำนาจของรัฐก็คือโปร่งใส สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยค่ะ หน้าที่พลเมืองตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่นนะคะ บุคคลมีหน้าที่พิทักษ์ไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ บุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศ รักษาผลประโยชน์ของชาติและปฏิบัติตามกฎหมาย บุคคลมีหน้าที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งเมื่อมีสิทธิในการเลือกตั้งนะคะบุคคลมีหน้าที่รับราชการทหารช่วยเหลือในการป้องกันบรรเทาสาธารณะ เสียภาษีอากร ช่วยเหลือราชการ รักษาการศึกษา พิทักษ์ป้องกันและสืบสานศิลปวัฒนธรรม อย่างเวลานักศึกษาไปซื้อสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ ในเซเว่นหรือร้านค้าต่างๆ ราคาสินค้าที่เราจ่ายไปนั้นก็คือราคาสินค้าที่เราได้เสียภาษีด้วยนะคะ บุคคลผู้เป็นข้าราชการ หน่วยงานของรัฐ หน่วยงาน ราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือบุคคลที่เป็นลูกจ้างพนักงานราชการต่างๆของหน่วยงานของรัฐนะคะ จะต้องบริการประชาชนนะคะ ตามหลักธรรมาภิบาลของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีค่ะ สิทธิมนุษยชนนะคะ นักศึกษาพอทราบไหมคะว่าหมายถึงอะไร สิทธิมนุษยชนนะคะ หมายถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หรือศักดิ์ศรีความเป็นคน เป็นสิ่งที่ทุกคนมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะ โดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ สีผิว เพศ ภาษา ศาสนา ความคิดเห็นทางการเมือง หรือแนวคิดอื่นๆ เผ่าพันธุ์ สังคม ถิ่นกำเนิด หรือสถานะอื่นๆ สิทธิมนุษยชนนะคะ ทุกคนจะมีตั้งแต่ เกิดแล้วก็ติดตัวจนถึงวันตายนะคะ องค์ประกอบของหลักสิทธิมนุษยชนนะคะ ก็คือสิทธิในการที่จะมีที่อยู่อาศัย มีที่ทำกิน มีอาหาร มียารักษาโรค แล้วก็ได้รับการศึกษา มนุษย์ทุกคนนะคะที่เกิดมาย่อมได้รับสิทธินะคะ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ที่ไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น ความเสมอภาคในการได้รับการปฏิบัติจากรัฐโดยเท่าเทียมกันความเป็นธรรม กลุ่มคนด้วยโอกาสคนพิการ ผู้อ่อนแอกว่าได้แก่เด็กสตรีคนชราคนพิการต้องได้รับการปฏิบัติในบางเรื่องที่แตกต่างจากบุคคลทั่วไปนะคะ ให้เข้าถึงโอกาสได้มากกว่า อย่างเช่นนักศึกษาจะสังเกตเห็นว่าห้องน้ำในที่สาธารณะเนี่ยค่ะ ก็จะมีห้องน้ำสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุแล้วก็ สตรีที่ตั้งครรภ์นะคะ อย่างรถเมล์เนี่ยค่ะ ก็จะมีที่นั่งที่จัดให้พิเศษนะคะ สิทธิมนุษยชนในประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะมีองค์กรองค์กรหนึ่งนะคะ ที่จะคอยคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะคะ ก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โดยเขานะคะจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบรายงานข้อเท็จจริงที่ถูกต้องเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนทุกกรณีนะคะจัดทำรายงานผลการประเมินสถานการณ์ ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศเสนอต่อรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และเผยแพร่ต่อประชาชนนะคะ เสนอแนะมาตรการหรือแนวทางในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนต่อรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ชี้แจงและรายงานข้อเท็จจริงที่ถูกต้องโดยไม่ชักช้า เสริมสร้างทุกภาคส่วนของสังคมให้ตระหนักถึงความสำเร็จของสิทธิมนุษยชนค่ะ แนวทางการปฏิบัติการตามหลักสิทธิมนุษยชนนะคะ ไม่เป็นผู้กระทำความรุนแรงใดๆต่อบุคคลอื่น ไม่ยอมให้บุคคลอื่นกระทำความรุนแรงต่อตน ไม่เพิกเฉยเมื่อพบเห็นการละเมิดสิทธิต่อบุคคลอื่น ควรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือให้ความช่วยเหลือตามสมควรในส่วนที่ทำได้ มีการรวมกลุ่มในภาคประชาชนนะคะ อย่างเป็นระบบและจัดตั้งเป็นองค์กร มูลนิธิเพื่อป้องกันคุ้มครองผู้อ่อนแอกว่าในสังคมนะคะ เพื่อให้เกิดพลังในการตรวจสอบ เรียกร้องให้รัฐมีการจัดทำกฎหมายที่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม รณรงค์ให้มีการเห็นคุณค่าและความสำคัญของการปกครองและส่งเสริมสิทธิมนุษยชนค่ะ ค่ะสำหรับบทเรียนออนไลน์ในครั้งนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ในวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้ในครั้งนี้ และทำแบบทดสอบได้ผ่านนะคะ ดิฉันนางสาวเยนตนาบาตาสาว ครูกศน.ตำบลบ้านปึก กศน.อำเภอเมืองชลบุรี ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ